สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับจิณณภัทรการยางchannel วันนี้เรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับผม
อืม
การดูแลรักษาแบตเตอรี่นะครับเพื่อยืดอายุในการใช้งานของแบตเตอรี่ โดยปกติแล้วแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณปีครึ่งถึงสองปี
อืม
แต่ถ้าเราหมั่นตรวจสอบดูแลน้ำกรดน้ำกลั่นบ่อยๆก็จะช่วย ยืดอายุในการใช้งานของแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นครับผม การดูแล น้ำกรดน้ำกลั่นก็หมั่นตรวจสอบครับเดือนประมาณเดือนละสองครั้งครับผม ตรวจสอบบ่อยๆได้ยิ่งดีครับ ขึ้นอยู่กับรถการใช้งานของรถเราครับว่าเราวิ่งระยะทางไกลๆ หรือว่าเราใช้งานแบบบ้านๆทั่วไป ก็ต้องตรวจสอบครับผม แบตเตอรี่จะได้ไม่เสื่อม จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย มาดูวิธีการดูแลแบตเตอรี่กันนะครับผมว่าต้องทำไงนี่ครับระดับของน้ำกลั่น ดูครับ จะมีระดับบอกเราต้องดูน้ำกลั่นให้ได้ระดับตัวนี้ครับเส้นที่บอกไว้ครับแล้วเราก็เปิดทุกช่องเลยครับ แล้วเราก็มองดูครับว่าเออระดับน้ำกลั่น อยู่ในระดับที่ ในเขี้ยวนี้หรือเปล่า หรือตามเส้นที่นี้ก็ได้ครับ เราต้องเติมให้ได้ระดับของเขี้ยว น้ำกลั่นก็ มีอยู่หลายแบบครับแล้วเราจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้ ครับผมตัวนี้จะใช้เป็นตัวนี้ครับผมเติม ครับ นี่ครับเติมเข้าไปให้ถึงเขี้ยวเลยนะครับผม เติมเข้าไปครับเข้าไป ไม่ได้ครับเขี้ยวเติมทุกช่องเลยนะครับผม เติมทุกช่อง ให้ได้ระดับ ครับลองดูครับได้ระดับไหม ครับผมเอาให้ได้ระดับถึงเขี้ยวขาวๆเลยครับ ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับในนี้มีแต่น้ำกรดนะครับผม แต่น้ำกลั่นนี่บริสุทธิ์ครับไม่เป็นไรครับ ปลอดภัย ครับเติมไปทุกช่อง ครับผมหรือถ้าดูตรงนี้ไม่เห็นก็ให้ดูระดับเส้นนี้ก็ได้ครับ ดูระดับเส้นนี้ก็ได้ ครับผม มันตรวจสอบดูแลน้ำกรด มันตรวจสอบดูแลน้ำกรดน้ำกลั่นบ่อยๆครับผมเพื่อยืดอายุในการใช้งาน ชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณครับ